ไม่เคยจะลืมสักที หรือว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สำรองได้แต่
มีแต่คนเอิ้นลุงเชนลุงเชนนะคะโอ้ยจังไหนเนี่ยส่งเหรียญหลายอยู่ด้วยนี่เพิ่นว่า สิส่งแทนแม่เองว่าซั่นวะ แต่ละคนจ้า จ้าเนี่ย แดดฮ้อนแดดฮ้อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กับข้าวเพียบเลย ม่วนเนี่ย สาธิตม่วนก็มูค่ะสาธิต
อาชีพขายเสียงแม้นรู
มา เสียสาธิต้
ว่าต่ำเกินไป ท่าทีไม่มีแรงใจ คงไป
โชว์มาโชว์
ไม่ถึงครึ่งทางเอาเมื่อคีย์บอร์ดมาบ่ได้มาหาหน่อใหม่ได้บ่เนี่ย <laughs> ไกลไปเลยกู ชื่อปลากรแฟนนั้นยังจะลำไปยกกับให้มาซอยผมสาไปยกกับให้มาซอยผมสาคาถามีและอันนี้โซอันเด็ดได้ในบทบันคำพันแปลกเปิดให้เขาดาวฟังสะอื้นย่อย่องบาดีมาเมื่อนี้เสียสู่ต่อคารมให้สมกับเป็นหมอสาลือทั้งกายยกผู้ใบผู้ลำไปทำไม ยกข้าไม่ย่อยไปท่านไม่ขอให้ผู้ข้าได้สมน้ำนางหงายขอกล้าบ่ายพวกท่านคนฟังขอกล้าบ่ายพวกท่านคนฟังเสียเฮ็ดยังรับยังรอบ่มีคุกเข่าเศร้า
เสียสาธิตเสียสาธิต <laughs> แจ๋ว
เอาไว้สาบ่นอ บ่ซอกซอกเอาไว้สา
จ้า
แม่ร้อนละพักบัดนี้พักละพักบัดนี้ บัดนี้ไผเสียก็ไผ ก็ไผไผเสียบ้าน
โอ้ยฮ้อนครับ
เสียงจัง
ฮ้อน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 
ฮ้อนเนาะ
นะครับวันนี้
แต่ถ้ามือนี่ฮ้อนเนาะ
แม่นครับผม
ครับช่วงนี้ก็สิไปหนามาหลังก็สิไปหลังมาหนาครับสิบนิ้วน้อย
เริ่มฮ้อนได้สองสามมือแล้วค่ะตอนเนี้ย
ขนาดจะปีใหม่ยังฮ้อนอยู่
ของผมไหวไปถึงเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมือง
อ่ะน้องสาวไปใส่น้องสาวไปใส่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดนับถึงดอนพุตา
สาวบ่นั่งอยู่แถว
ณสถานที่แห่งนี้
ได้เบิ่งอยู่บอกคลิปเมื่อคืนเนี่ยลุงเชนลุงเชนนั่น
ต่อสอนมาสวัสดีพี่น้องชาวน้องแสงไง
อ๋อได้เบิ่งอยู่ครับ
อย่างเป็นทางการสวัสดีครับ
น้องสาวอยู่ในห้องเดี๋ยวพาไปบุกในห้องก็ได้
มามา
เดี๋ยวพาไปบุกในห้อง
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเด้อครับ
ดูห้องสิคะไปดูห้องสิ
กินตำบักหุ่งมันสิเมาบ่เนาะสิได้ม่วนบ่เนาะ
ไปสิมาจีบบ่หยังหลายดอกครับเหล้าขาวขวดน้อยหนึ่งกับหมูน้อยตัวหนึ่ง
บ่ เราเที่ยวว่าซั่น ช่วงนี้ก็ฝากต้อนเป็นกระบอกหมอลำ
ลุงเชนค่ะเอารองเท้ากับหมูหน่อยนึง
นะครับเอายกคู่สะก่อนเนาะนะครับวันนี้อะไรถึงคุณมิตรมารดาคุณครูบาอาจารย์
เอามาเคาะกระจกกันมา
คุณอย่างโถคุณโจโถต้อน ครับผมจะเป็นกระบอกหมอลำเดี๋ยวมาเป็น
เคาะประตูกันมา
นี่ห้องสาว
อ๋อ
ห้องสาวโสด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเฟิร์น เมื่อคืนนี้ลงคลิปไปมีแต่คนถามหาน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นนะคะ
เดี๋ยวจะเปิดวาร์ปอยู่ดอกแค่มือ
เปิดวาร์ปดิเนาะ
ครับผม
ให้ลุงเชนจังเปิดวาร์ปมาเองเด้อ
มีแต่คนเอิ้นลุงไหมครับ ลุงเต็มหมดเลยลุงเชนลุงเชนด้วยครับ
มีแต่คนเอิ้นลุงเชนลุงเชนนะคะโอ้ยจังไหนเนี่ยส่งเหรียญหลายอยู่ด้วยนี่เพิ่นว่า
ครับ
สิส่งแทนแม่เองว่าซั่นวะ
อ๋อ
ว่าอันไอ้จอนนี่ยังว่าด้วยว่าน้องเฟิร์นเนี่ย หน้าตาคือไผ่เบิดบ้านน่าจะสวยกว่าหมู่ว่าซั่นวะ
อ๋อ เอาเพิ่นเห็นนะบ่ครับ
เออแล้วเราเห็นแล้วเมื่อนั้นไปอันฟาร์มสเตย์บ่คะเออเราเห็นนั่นล่ะ เราเห็นตัวจริงเลยนะแล้วว่าโอ้ยน้องเชนจังสวยเลยว่าซั่นวะบ่คือไผ่เลยในบ้าน <laughs> มื้อนี้ก็หยุดนะคะอยู่กับหมู่นะเมื่อกี้เนี่ย
เอาแม่นบ่ครับ แสดงว่านี่ผมหน้าตาบ่ดีที่สุด
เอาคิดเอาคิดเอา <laughs> รอค่ะรอค่ะเดี๋ยวสันที่ได้เป็นพระเอกบ่เป็นเพลงอันนี้ เอาค่ะลิ้นรบกวนน้องแป๊บหนึ่งท่านก็เดี๋ยวเชนจังก็มาเปิดวาร์ปน้องวันหลังแล้วกันนะคะ น้องสาวน้องเชนนะคะน้องเฟิร์นค่ะ
นี่ครับห้องเนี่ยห้องสาวโสดเนี่ย
อ่ะ ของผู้สาวของผู้สาวมาให้เบิ้ง อายอายอาย
อายอายครับผม
โอเคค่ะไปไป
ครับ
ธรณีก็แม่นบ่เท่าโต
เจ้าภาพนะคะเด้อกับทีมงานเข้ามาซอยค่ะทีมงานเรามาช่วยหลายคนนะคะ
ยา จะได้พบกัน ยาม
อ้าวเจ้า
พี่น้องที่งานเจ้าภาพยังไม่สิว่าเสียงให้กันเองเด้อทั้งเด้อ
อาจารย์วุฒิเปลี่ยนไปนะคะไม่ใส่กางเกงขาเดฟแล้ว
สาวโสดเขาน้องแสงใหญ่ที่ไหนเนาะ
โอ้เสียงดังเสียงดังเสียงดัง เอาฟอดฟอด
เอาขอเสียงพี่น้องน้องแสงใหญ่ผู้มักม่วนนะครับ เจ้าภาพอยู่ไหนเจ้าภาพอยู่ไหน
ฟอด ฟอดใจเนี่ยฟอดใจเพลง
คือนางไก่เถอะเนาะพี่เด้ออย่างมาพี่เด้อ มาหน้าเวทีพี่เด้อ
มันกำลังเดี๋ยวให้ขึ้นเวทีครับจังหน่อยครับผม
อ๋อจะได้ขึ้นเวทีนะคะเดี๋ยวรอเบิ้งเดี๋ยวรอเบิ้งค่ะ
ฝากต้อนรับสาวงามจาก สะสมความรักลูกศิษย์ลูกหาครับ
โอเคเดี๋ยวลิ้นไทยให้เบิ้งเด้อค่ะเด้ออาจารย์บุตรเราจะขึ้นเวทีอยู่
ผู้ใดลูกศิษย์ จับไปมารวมซอยการซอยงานมื้อนี้ครับ
เบิ้งกางเกงแล้วค่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอาจารย์บุตรเปลี่ยนไป <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะ
แม่นว่า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีลาเนี่ยค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือกันแล้วกันค่ะ ต่อไปค่ะประมาณใหญ่เอาสามต่อคนม้วนเซนกันละกันค่ะ
เดี๋ยวพาไอ้วุฒิขึ้นกาฬสินธุ์ขึ้นเวทีครับจังหน่อย
หลุดสลา
อะไรก็
ครับผม
คลิปนี้แล้วลำสิ่งผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำด้วยค่ะ
เดี๋ยวพาไอ้วุฒิกาฬสินธุ์ขึ้นเวทีครับจังหน่อยครับ
จ้า
น้องไม่ในวงการเนาะ
ถามฟัง
เตรียมความรอต้องบอกก่อนได้
ค่ะต้องตีได้ตีได้แห่งดีตีดีก็ยังได้ขอบคุณค่ะ
พี่เชนฮะพี่เชนขึ้นไปโอ้ย
โอ้
แต่ลองกับพี่ขี้นะตอนนี้
กันละกันค่ะ
เกือบคีบเกือบคีบ
แต่ลองกับพี่ขี้นะครับ
จ้าสวัสดีพ่อพี่น้อง ลูกกับมาเต้นทหารน้ำกันเด้อ สวรรค์บัญชา หรือว่านรกเป็นใจ ขอบคุณค่ะ ที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา รู้ก็รู้อยู่ ว่าเขานั้นมีภรรยา แต่ใจเรานะ ไม่เคยจะลืมสักที หรือว่าชาตินี้ เกิดมาเป็นแค่สำรอง ได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่พวกเขา โอ้นอสวรรค์ยามใดสิได้เป็นของเรา แอบมักพวกเขา นอนร้องไห้ทุกวัน ผัวเขานั้นมันเราจะเอานี่ผัวเขานั้นมันเราจะเอานี่เกิดมาเนาะแล้วในศาสตร์นี่ไปหาเลียอยู่ใส ไอ้จังได้ละมาพบมาเจอบัดยามผัวเพอคอยมาเจอกับน้องมันผิดน้องละผิดคิ้วตามสร้างบ่หวังได้อายแต่ก็ได้แค่ มอง
งานอยู่บ้านเชนจังเลยค่ะ ตอนนี้ลินกำลังรออาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์ตั้งสายนะคะ กำลังรออาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์ตั้งสายค่ะมื้อนี้มัดผมหน้าบักยังใหญ่เลยค่ะ <laughs> เดือนหงายค่ะ เดือนหงายมากเลยตอนนี้ ดูท้องฟ้านะคะ ดูท้องฟ้าหงายไหม
ครับขอเสียงปรบมือให้ไอวุฒิกาฬสินธุ์ครับศิลปินค่ายจอห์นนี่มิวสิกนะครับ
ค่ะอาจารย์วุฒิตั้งสายเสร็จแล้วเดี๋ยวลินพาไปเบิ้ง
จากทีมงานจอนนี่มิว
ค่ะเจ้าภาพค่ะ ช่วยงานเจ้าภาพนะคะ
กันมาเยอะนะครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยว โอ้ขอบคุณครับผม
ซอยนางเชนค่ะขึ้นบ้านใหม่เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
จ้าขอให้เฮงๆรวยๆอยู่แล้ว
ครับ
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะนี่
ขอบคุณเจรินนะครับผม
กับผลงานเพลงของ
<laughs>
เป็นเกียรติครับ
ไอ้วุฒิกาฬสินธุ์นะครับ
มาครับ
เราเป็นต้นแก้วนะครับ
งานครับ
ค่ะขออยู่ดีไม่แห้งเด้อเฮ็ดบุญบ้านรอบหน้าบอกหวยน้ำแน่
<laughs>
อ่ะค่ะคลิปนี้นะคะลินก็ฝากไว้แค่นี้ละเอาบรรยากาศงานทำบุญบ้านน้องเชนจังนะคะมาให้เบิ่งเด้อแดดฮ้อนหลายก็อาจจะได้กลับก่อน
นี่บ่น้อที่เขาว่าเจ็บเขียนตา
จ้ะ
จะกลับแล้วครับผม
นี่บ่น้อที่เขาว่าเจ็บ
อาจจะกลับก่อนค่ะเดี๋ยวมื้อแลง
จะกินบ่ได้
เราจะไปพุ่นอยู่มั้งมื้ออื่นมั้ง
นี่บ่น้อที่เขาว่าเจ็บจากงาน
ค่ะแล้วเดี๋ยวงานอยู่พุ่นละค่ะวันที่20เด้อจ้ะ
ที่เขา บ่ฮัก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รู้สึกว่าเจ็บ